ครับโอ้โหจะมาลองเทดสคุโบต้า V 1 5 0 5นะครับโอ้แล้วก็จะคับสวยๆให้ลูกค้าอย่างนี้เลยครับนี่สบายใจได้เลยได้ไปสวยๆแน่นอนก็ขาวๆเดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะครับอ่าไปฟังเสียงเลย